สวัสดีครับทุกคนวันนี้ MatchDay ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูฟุตบอลทีหนึ่งคู่ระหว่างเมืองทองพบลำพูนวอริเออร์ครับผม เราไปเจอกันที่สนามเลยดีกว่า เราเดินทางที่สนามกัน
สถานีต่อไป รามอินทรากมสี่ Next station.
คนต่อแถวซื้อตั๋วกันครับ คิวแถวยาวมาก ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาแล้วครับ โซนของเราจะอยู่โซน อี สี่ ครับผม วันนี้เดี๋ยวเราไปที่สนามกัน เมืองทองเกมที่แล้วนะครับ บุกไปแพ้โคราชมาสองต่อหนึ่ง ก็ต้องมาดูกันว่าเกมนี้ในบ้านนัดแรกของเมืองทอง จะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่ ตอนนี้ก็เข้าสนามมาเรียบร้อยแล้วครับ อีกสักพักการแข่งก็จะเริ่มต้นแล้ว เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าถ้าครบ เก้าสิบ นาทีแล้ว ทีมไหนจะได้คว้าสามแต้ม หรือว่าเกมนี้จะแบ่งแต้มกันไปครับผม ระหว่างเมืองทองยูไนเต็ดและลำพูนวอริเออร์
ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสาม เดนิส บูชยา
ทีมเยือนวันนี้ครับ Lamphunwarriors ล้ำหน้าลูกนี้ จังหวะเมื่อกี้ก็เป็นทางเมืองทองครับยิงเข้าไปแล้วแต่ว่ากรรมการจะต้องว่าล้ำหน้า ตอนนี้ล่าสุดน่าจะมีการเช็ค วี อาร์ อยู่ แล้วเป็นลูกล้ำหน้าครับผม ให้เป็นลูกตั้งเตะจากมือขึ้นมาเสียดายมากเมื่อกี้สำหรับเมืองทอง
อยากให้ทุกคนนะครับ support ทีมสนับสนุนทีม
จบเกมครับ ครึ่งแรกเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์นะทุกคน
อยู่กันไปยาวๆนะครับ
ในเกมครึ่งแรกดูเป็นทางเมืองทองนะครับที่ค่อนข้างมีโอกาสบุกได้มากกว่าแต่ว่า
ฤดูกาลนี้เราเล่นสี่ถ้วย เรามีถ้วย เอ เอฟซีสอง
จังหวะสุดท้ายก็ยังไม่เด็ดขาดพอ
มาอีก สาม แมตช์ในบ้าน
กับทางลำพูนก็เช่นกันครับ
ตั้งแต่ในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมนะครับ
ลำพูนก็มีโอกาสเหมือนกันแบบที่น่าได้ประตูมากแต่ก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนประตูได้ครับทำให้
ไล่ไปจนถึงธันวาคมเลยนะครับ อยากให้ทุกคน support
จบครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับผม
อยากให้ทุกเชียร์นะครับแล้วก็ให้กำลังใจ
ก็ต้องมาดูกันว่าในเกมครึ่งหลังทั้งสองทีมจะแก้เกมยังไงบ้าง
ผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคน
ไม่เข้านะครับ จังหวะเมื่อกี้ โห น่าเสียดายมากเมืองทอง เฮ้ยเฮ้ย มีเช็ค วี เอ อาร์ นะครับ ว่าเมื่อกี้ได้ประตูหรือเปล่า
MuangthongUnited ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น
ไม่ได้ประตูนะครับเมื่อกี้เมืองทองยังอยู่ในเกมศูนย์ศูนย์ครับผมยังไม่เสียประตู โอ้เกือบไป เหมือนว่าเมืองทองจะได้จุดโทษครับผม เอาแล้วโอกาสสำคัญครับ
เรามาเชียร์ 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 และผู้ที่ทำประตูให้กับเมืองทองยูไนเต็ดได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบทีมชาติไทยปรเมศ อาจวิไล
<laughs> กองเชียร์เจ้าบ้านบรรยากาศดูดีขึ้นครับหลังจากนั่งอึดอัดนั่งเครียดกันมานาน พอได้ประตูแรกปุ๊บบรรยากาศดูแบบดีขึ้นเยอะเลยครับผม
ทดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง ห้า นาที
ท้ายเกมเดือดมากครับ จากจังหวะเมื่อกี้
จบ เก้าสิบ นาทีเมืองทองยูไนเต็ดชนะ Lamphunwarriors หนึ่งประตูต่อศูนย์
เหมือนข้างสนามจะ มีอะไรกันนิดหน่อยอีกแล้วครับ นี่เสื้อเมืองทองของฤดูกาลนี้ครับ ผมว่าเสื้อค่อนข้างสวยนะเมืองทองปีนี้ ผมว่าผมน่าจะ มีซื้อเก็บไว้สักตัวครับ เดี๋ยวดูก่อน น่าจะเป็นเดือนหน้า ครับสวยมากทุกคน จบเกมครับ เป็นเมืองทองครับที่สามารถเอาชนะไปได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากลูกโทษของปรเมศครับผม ซึ่งรูปเกมโห ก่อนได้ประตูค่อนข้างอึดอัดเลยนะทั้งสองทีม พอพอมาได้ประตูปุ๊บก็เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านที่ ผ่อนคลายมากขึ้น แต่ว่าเป็นทางทีมเยือนที่กดดันมากขึ้นเช่นกัน ก็ช่วงท้ายเกมครับ ค่อนข้างเดือดนิดนึงจากจังหวะ ที่เมืองทองเตะออกให้เนาะ แต่ว่าทางผู้เล่นลำพูน อยากที่จะเล่นต่อเพื่อแบบว่าทำประตูตีเสมอ ก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นครับทำให้เหตุการณ์มันเดือด แต่ก็สุดท้ายก็ไม่มีอะไรมากกว่านั้นครับ ก็ จบเกมด้วยชัยชนะของเมืองทองเก็บสามแต้มในเกมแรกในบ้านได้สำเร็จ เรากลับบ้านกันดีกว่าครับ เจอกันเกมหน้า